ยายขายหยังน้อวันนี้เนาะยายอิหยังนี่ครับข่าเขาเอิ้น ข่าป่า
ข้าปลาเปลือกหาดมวย
โอ้ข่าป่า หัวน้อยๆเราไปกินกับหยังยาย
ไปปลูกไปเฮ็ดแจ่วบอง
โอ้เอาไปใส่แจ่วบอง
แจ่วบองหอมหอมแม่
โอ้บ่เคยเห็นเนาะข่าป่า
หอม
ยายได้อิหยังมาขาย
ปูดองกับปลา
ปูดองปลาตัวนี้อิหยังยาย
มันมวย
บักม่วย
อยู่ลงได้มันเคยมีแล้วหน่อยมันเตือนจะมี
โอ
เอาไป้ซีมมึงดินี่
มันเป็นต้นแนวใดแม่
เป็นเครือ
เป็นเครือบ่ บักม่วยบักม่วย
เป็นเครือ ไปพิมบีไปคือกล้วย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักม่วย
ต้มแล้วก็มะขัว มะมวยมวยเจ้าพ่อเจ้าแม่เฮานะ
บักม่วยเนี่ยบ่ในมันเหลืองๆบ่ยาย
นี่ไล่มันเหลืองได้แกะออก
โอ้ยายขายจั่งใดนี่
ได้ถ้วยละข้าว
ถ้วยละ20บ่ กินได้เลยเนาะยายเนาะ
กินได้แน่นี่แกะออกมัน ต้มแล้วก็มะขัว
โอ้ต้มให้มันอ่อนแล้วจั่งค่อยมาคั่วเนาะครับเนาะ
ได้กินกับอยู่ มะขัวบานนี่เฮาก็แกะกินแนวนี่มันได้น่ะ
โอ้ เอาซื้อซอยยายครับซั่น เอาซอยยายนำ เอาไปลองชิม
ราคาปลาเด้อ
มันอยู่ในป่าบ่ครับ
อยู่ดงอยู่ดง
โอ้อยู่ในดงเลย
บนมีจังมีนะ
โอ้
คันว่าจ้องใหม่บ่มีเขาเจ้าเฮ็ดให้เบิด
ครับ บักม่วย เคยได้ยินแต่ชื่อ
แต่พอจะแม่กินเอาดี เอาที่หาว่าที่ยังมุกเดียวเขาขายหมดแล้วเลย
ทางนี้เป็น ปูนา
โอ้ยไม่ยัน ขายยังไปขายเศร้า
มีแต่ของแบบแปลกๆครับ ข่าป่า
อ้าวเลือกยังอันเดียวกันของสวยเดียวกัน
เอออีหลามาขายหยัง
โอ้มีบัก เค็งต้ม ขายดีบ่ยาย <laughs> ขายแต่ของหวานเนาะ ของหวานผู้เฒ่าแหล้วแบบนี้ โอ้ยซอยนี่คึกคักขนาดครับ เอื้อยขนมหยัง ขนม ใส่บักพร้าวบ่ครับ ขายจั่งใดครับ ฟองละ 20 เอาฟองหนึ่งครับ โอ้ มีหลายไส้เนาะ แบบข้าวต้มผัดก็มี 20 บาท โอ้ ทางนี้มีกบนา กบนา กบแห้ง เป็นกบแห้งก็มีครับ กบแห้ง กบแห้ง มี
มีจัดเลยบ่ตอบมา วันแม่วันพ่อก็บ่เห็นว่าโอนเอ็นว่านี่ว่า
ผลไม้ป่า บักเข่ง โอ้ โอ้ย ตื่นเบิด เก้าอี้หักบัดนี้
มันก็ว่าดีนะ
<laughs> ตื่นคือกันเด้อผู้ไทยก็ได้ โอ้ มันเทียนออกมาแล้วครับ มันเทียนครับ มันเทียนหรือว่ามันนกครับ ตัวนี้ หากินยากครับ ตามฤดูกาล <laughs> มีบักเข่งพร้อม ขายจั่งใดครับ มันเทียน มี 20 บาท มี 50 มัดน้อย มัดใหญ่ ครับ มีกอยแล้วบัดนี้ เป็นกอย
เอาอยู่บ่นะ เอาป้าใส่หมู มีไผแย่งกันก่อน มีน้องเขาอีก นี่เหรอวะ ขายให้เขา กูก็สิไปกินนำเขาคือเก่าหั่นล่ะ
มีหมูปลาจ้า
โอ้ มีกุ้งสดๆ
เข่ง มีมันเทียน
เป็นอาหารตามฤดูกาลคือเก่าครับ ยายได้หมกหยังนี่
หมกปลา
ได้แล้วบ่
หมกปลาเนาะ มีหอย
ใบเตยสังขยา ปอเปี๊ยะแหม สังขยาผัก
ปลาตะโกก็น่า
ซื้อน้อยๆ นี่อันเดียวนี่ เดียวอะ ยังมากินหรอก
หัวเฮาเท่านั้น
กะบักเต้า กะบักเต้าตัวนี้
โอ้ ทางนี้มีกบนา กบนา มีปู ปลาตอง ปลาตองตัวใหญ่ๆ ครับบรรยากาศยามเช้าตลาดนัดบ้านหัวนาครับ
ใส่ด้วยกันได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้แยก
อันนี้เป็นกิโลครับ กิโลน้ำขึ้น เป็นกบนา
ไก่มันครับ 100ครับ 100 บาทครับทุกอย่าง
ก็ของละ 100จ้า
นี่ครับ
กล้วยงาม กล้วยงาม
เจ้ากล้วยมันใหญ่ ๆ แล้ว
หน่วยใหญ่ก็คัดไปอีกบาทหนึ่ง
โอ้
หน่วยน้อย
ทางนี้ก็แม่ค้าขายปลาครับ ปลาแม่น้ำโขง
ก็มี 116 บาท มีไง เอา 110 บาท 100 นี่มันคาร่ำ เอา 110 บาท อ้าว
บรรยากาศเช้านี้คนยังหลายครับ คึกคักตลาดนัดตลาดเช้า บรรยากาศตลาดเช้า โอ้ย ทางนี้คนหุ้มหยังเนาะบัดนี้เนาะ ปาด กบตัวนี้ โอ้ย เลือกนั่นเป็นกิโลครับ
100 ตัว 110 บาทครับ